เรามาสรุปยอดกันของวันนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เป็น หัวน้ำหวานทั้งหมดนะครับ ครึ้มมืดฝนมาอีกแล้วนะนี่ ฝนหมูมา ลงเม็ดก่อนบ่ อย่าพึ่งเด้ออันยาย พึ่งตกเลย ใจเย็นเย็น มันก็สิเป็น เอาแล้วเนาะขั้นแมนเลยเที่ยงบ่าย ตั้งเข้าตลอดเลยเนาะ กิ่งยานี่ก็มาได้แถวนี้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านนอกออนทัวร์วันนี้ก็ออกล่าของป่าเหมือนเดิมนะครับออกล่าผึ้งล่ามิ้นนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้นะครับท่านผู้ชม ได้เจออะไรที่บิ๊กแล้วครับท่านผู้ชมแต่เพียงแต่ว่า ก็เจอความท้าทายเหมือนเดิมครับอยู่ที่ต้นไม้ ใหญ่เลยครับท่านผู้ชมแถมสูงอีกด้วยครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูรังผึ้งใกล้ๆนะครับมากันครับ วันนี้มากับน้องที่บ้าน2คนนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูรังผึ้งก่อนนะครับ สักครู่นะครับน่าจะย้อนแสงท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่นะครับ นู่นครับยอดไม้เลยครับ ตรงกลางกล้องนั้นเลยครับรังบักเอฟเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปเจอกันบนต้นไม้เลยนะครับท่านผู้ชม รอชมพร้อมกันอยู่ข้างบนต้นไม้เลยครับ เดี๋ยวเขาสิบอกเขาขึ้นไปฮอดวังนั่นแล้วเขาสิบอกขึ้นโกจูดอก เพราะว่าเขาขึ้นไปเขายังไม่ทันจูดเขาไปจูด ทำครบเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันบนต้นไม้นะครับท่านผู้ชม เราลุ้นไปพร้อมกันครับ ขึ้นมาถึงบนต้นแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูสิครับ ผมนึกว่าช้าง ช้างขึ้นต้นไม้ได้ครับท่านผู้ชม รังบักเอฟเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะ เข้าตัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ยอดจริงครับรังนี้ ติงครับ บอกท่านผู้ชมเลยว่าสุดติ่ง แล้วก็ ผมรู้สึกว่าผม จะหายใจไม่ค่อยออกเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นเครือ เถาวัลย์ สุดยอดครับท่านผู้ชม หมด เอาให้คนควันเลยหมด ของเฮาเบิดแล้ว หมดเลย เย็บ ย่อนเด้อ ฮอดยัง
เดี๋ยวลงมาอีก ลงมาอีก มา ลงมา มา มา
ค่อยๆ สาวเชือกลงไปเลยเฮ็บ สาวเชือกลงไปเลย
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลงไปสรุปยอดกันข้างล่างนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับท่านผู้ชม ได้คุ้มเกินคุ้มจริงๆ ครับ ถึงจะเหนื่อยแต่ว่าคุ้มครับวันนี้
เรามาสรุปยอดกันของวันนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เป็น หัวน้ำหวานทั้งหมดนะครับ ได้อยู่3 กิโลครึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ได้อยู่ประมาณ3 ขวดนะครับ3 ขวดเหล้าคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมดูแล้วก็ชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม